ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่งไปที่อุโมงค์อินุนากิ ฟุกุโอกะ อุโมงค์เก่าที่เชื่อมโยงกับคดีฆาตกรรมสุดโหด และเรื่องเล่าถึงหมู่บ้านต้องห้ามที่กฎหมายเข้าไปไม่ถึง ตอนแรกก็แค่ไปสำรวจกับเพื่อนๆ อยากพิสูจน์ว่ามันก็แค่เรื่องแต่ง แต่พอเข้าไปลึกๆ อากาศมันเย็นลงผิดปกติ ไฟฉายก็เริ่มกระพริบเหมือนจะหมด ทั้งที่เพิ่งเปลี่ยนถ่าน ได้ยินเสียงอะไรไหม เพื่อนคนหนึ่งกระซิบ ฉันเงี่ยหูฟัง เหมือนเสียงคนเรียกเบาๆ แต่ฟังไม่รู้เรื่อง จากนั้นกล้องก็เริ่มรวน ภาพแตกๆ แล้วก็เห็น เงาคนไร้หน้า ยืนอยู่ตรงปากอุโมงค์ ฉันกรีดร้องสุดเสียง เพื่อนๆก็ตกใจวิ่งหนีกันอลหม่าน พอออกมาจากอุโมงค์ได้ ฉันก็รู้ว่ามีอะไรบางอย่างตามออกมาด้วย ฝันร้าย เสียงกระซิบ และความรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองตลอดเวลา อุโมงค์อินุนากิไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือขุมนรกที่รอคอยเหยื่อ ถ้าไม่อยากเจอเหมือนฉัน อย่าเข้าไป